คะ Khon Kaen เนี่ยเขาใช้ให้ตำรวจเนี่ยใช้โดรนบินไปตรวจความร้อนเออไปตรวจความร้อนคนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวเดี๋ยวให้ดูนะคะคุณผู้ชมคะ ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด Khon Kaen ใช้โดรนแบบนี้นะคะแล้วโดรนเนี่ยมันจะมีการสแกนเห็นไหมคะเป็นสัญลักษณ์สีๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ทันสมัยนะคะ อ่า
อืม
รัศมีการมองเห็นเนี่ยเป็นกิโลเมตรเลยนะ
อ่า
แต่บินสูงจากพื้นเนี่ยสามร้อยเมตร
ครับ
เห็นไกลเป็นกิโลคือประมาณว่าไปได้ไกลมากและซูมจับบุคคลทั้งเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้
อืม จับ จับคนได้ด้วยใช่ไหม
จับจับภาพจับภาพไม่ใช่จับตัวนะจับภาพแล้วก็จะตรวจความร้อนด้วยระบบอินฟราเรด
อ่า อ่า
เนี่ยค่ะ ตอนนี้รู้เลยว่า
รู้เลยว่ามีไข้ไม่มีไข้
ว่าใครมีความร้อนสูงทีนี้จะเน้นกลุ่มไหนเน้นกลุ่มที่พวกมานั่งล้อมวงสังสรรค์กินดื่มกันเนี่ยนะคะนอกอาคารเป็นหลักเลยค่ะเจ้าหน้าที่ไม่ต้อง
อ๋อ
move ไม่ต้องเคลื่อนที่ไปเอาโดรนบินไปเลยค่ะเป็นกิโลเลยเห็น
อ๋อ
ซุมกันที่ไหนนะคะตั้งวงที่ไหนเอาไปจับความร้อนเลยนะคะว่ามีใครเป็นไข้ไหมแล้วก็เห็นภาพด้วยนะว่ามีการมั่วสุมกันในช่วงเคอร์ฟิว
ครับ อืม ครับ
นี่ค่ะ
เอออันนี้ เข้าใจละเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปแถวอำเภอสอยดาว เราไปที่อำเภอสอยดาวแล้วก็ เวลาเขาตรวจไข้เราเนี่ยเขาจะมีด่านตรวจไข้
ค่ะ
เขาไม่ได้มาเอาใช้เครื่องมือถือมาจี้หัวเรานะ
อันนั้นจะใกล้กันเกิน
เขาใช้ผมเข้าใจว่านั้นระบบเดียวกันนะคุณรัชนี
เป็นยิงเลเซอร์อินฟราเรด
เขาตั้งกล้องอยู่ใกล้ไก่แล้วให้เรายืนเนี่ย
อ่า ค่ะ
แล้วก็เช็คเลยอ้าวผ่านคุณกัมพูไม่มีไข้อ่านะฮะก็ผ่าน
เออ นะคะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังปฏิบัติการกันเข้มงวดอยู่นะคะคุณผู้ชมไปที่ไหนก็เจอด่านเราไปเมื่อวานก็เจอนะคะ
อืม ครับ